ผู้ใช้งาน Twitter กว่า 10 ล้านคนนะครับโหวตให้อีลอน มัสก์เนี่ยออกจากผู้บริหารของ Twitter นะครับในฝั่งของ Binance เนี่ยไล่ซื้อบริษัทที่กำลังล้มละลายนะไม่ว่าจะเป็น Voyager Digital นะครับในฝั่งของ Toko Crypto นะครับซึ่งเป็น exchange ที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูนะครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้กำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา และดูรายละเอียดความรู้กับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่ม LINE เป็นแชทนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Discord นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุน เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับแล้วการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปพูดคุยกันได้เลยครับ แล้วก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวลงไปแตะนะแถวประมาณ 16,200 นะครับตอนนี้ดีกลับขึ้นมาละในภาพ Day นะครับภาพ Day เนี่ยปิด มาค่อนข้างที่จะ สวยไหมก็เป็นแท่งแดงเนาะแล้วก็ตอนนี้มีการดีดกลับของตัวไพ่ราคาขึ้นมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราวิเคราะห์ว่าตรงนี้คือขา 1 ที่ลงมานะครับแล้วตรงนี้คือ 2 ใช่ไหมแต่ขา C เนี่ยมันจะไม่ได้ยาวเหมือนขา 1 นะในการปรับตัวรอบนี้นะครับแล้วก็ ขาที่กำลังลงเนี่ยเรากำลังอยู่ในขา 1 นะครับ off 3 อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ซึ่งขา1 off 3เนี่ยตอนนี้มันจะต้องมีการปรับตัว corrective นะครับกลับตัวไปเป็น ขาย่อนะครับขึ้นไปเป็นขา2นะครับถ้าเกิดเราลองดูนะ ตอนนี้ลงมา 1 2 3นะรูดลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ sideway แล้วก็ dip ลงไป4 4 ตรงนี้แล้วก็ dip ลงไป5อุ้ยผิดนะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องเจอในลักษณะของ 3 ขาที่เกิดขึ้นก็คือ A B C ย่อขึ้นไปแถวประมาณ 17,400 จากที่เราตีฟิโบนัชชีไว้นะเราคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นขา 1 ย่อยนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งดาวโจนส์เมื่อวานกันนิดนึงว่า มีการปรับตัว ลบลงมานะประมาณ 160 จุดนะครับ ก็มาจ่อตัวแนวต้านตรงนี้นะ เส้นสีเหลืองสีส้มตรงนี้ของเรานะครับ ที่มันมีการเบรกขึ้นไป ตอนนี้ก็ลงมา test นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า คราวนี้มันจะมีแนวรับถัดไปเลยแถวประมาณ 317 นะครับ ก็ไม่ควรจะหลุดโซนนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน NASDAQ นะครับ ก็ยังลงหนักกว่าพี่ดาวโจนส์นะครับ <laughs> dip ลงมาจ่อที่จะทะลุ new low แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทองคำยังออกข้างทรงๆอยู่นะครับ หลังจากที่มีการซื้อกลับขึ้นไปประมาณ 2 วันที่แล้วนะ เป็นแท่งเขียวแท่งนี้ ตอนนี้น่าจะมีการ sideway ออกข้างสักพักนะครับ ก็ไม่ควรหลุดเส้นขาวแถวประมาณ 176 นะ แล้วก็แถวประมาณ 172 แถวโซนสะสมแถวนี้ไม่ควรหลุดนะครับ ในฝั่งน้ำมัน นี่ดูเหมือนตั้งลำนะ จะรอเบรกขึ้นไป ทางนี้ก็จะมีแนวต้านพวก 77 แล้วก็แนวต้านถัดไปด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขยับลงมาเนี่ยก็จะมีแถว 81 แถวนี้ถ้าเกิดจะปรับตัวขึ้นเป็น uptrend อีกรอบอะต้องเบรกขึ้นมายืนให้ดีนะครับ BTC ก็เดี๋ยววันนี้น่าจะมีลักษณะของตลาดเขียวให้เห็นนะ ย่อกลับขึ้นไปแถวประมาณ 174 ผมว่านะอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปแถวนั้นนะครับ ในภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ยมีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่อนข้างดีเลย มีลักษณะของไส้นะครับที่มันยืดยืดยาวๆนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้เป็นลักษณะของ big white เกิดขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดเบรกโซนสะสมแถวประมาณ 167 ได้เนี่ย ก็มีโอกาสขึ้นไปตัวแนวรับที่เรามองไว้ 174 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูกัน เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนในไลฟ์ไม่ชัดอีกทีนะครับ ในฝั่งของ ETH นะครับ ก็ดีดกลับขึ้นมาละนะครับ ดีดกลับขึ้นมาเหมือนกันเลย ขึ้นมาก่อนด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวในฝั่งของ DXY ขยับลงมานิดนึง DXY นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะมีแรงไหม ดูเหมือนจะมีแรง เมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยปิดมาแท่งแบบยังเล็กๆอยู่นะครับ ไม่ได้โดนเทลงมาเยอะๆนะครับ สืบเนื่องจากในฝั่งดาวโจนส์ด้วยนะ น่าจะเป็นตลาดแดงอยู่นะครับ DXY ก็เลยออกข้างอยู่นะครับ รอที่จะเบรกขึ้นมายืนนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกัน ซึ่งใน week นี้น่าจะมีตัวเลขนะครับ วันพุธที่จะออกนะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่จะออก เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างสถานการณ์นะฮะ คราวนี้เรามาดูกันที่ข่าวแรกกันนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้าง ในฝั่งของเซ็นทรัลนะ หรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เขาจะทำการทุ่มเงินนะประมาณ 500 ล้านนะครับ จัดงานเขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ให้เทียบเท่านะกับ Times Square เลยนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเอามาอัปเดตให้เพื่อนดูกันนะว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้จะไปเขาดาวที่ไหนนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นตำนานมานานละนะครับ มีการจัดงานมาต่อเนื่องนะครับ หลายๆปีก็อาจจะมีหยุดตอนช่วงโควิดไป ก็ตอนนี้เรื่องโควิดเนี่ยคนอาจจะลืมไปละนะครับ ดังนั้นเนี่ยการไปเขาดาวก็เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่คนเนี่ยเฝ้ามองเฝ้าดูกันนะครับ ว่าใกล้จะถึงแล้วอยากจะไปกันอะไรมานี้ก็มา sharing กับเพื่อนๆนะฮะคราวนี้ในฝั่งของอีลอน มัสก์ มันมีผลโหวตนะครับที่ทางตัวเขาเองเนี่ย ทวิตขึ้นมาแล้วก็เปิดโหวตนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยควรจะ drop หรือว่าลาออกเนาะจากHead of Twitter หรือเปล่าหรือว่าผู้บริหารของ Twitter ไหมนะครับก็ให้คนโหวตกันสรุปแล้วคนตอบ yes นะประมาณ 57.5% เลยทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ทำตามเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรกลืนน้ำลายตัวเองนะฮะเพราะว่า Twitter เนี่ยที่เขาสร้างที่เขาจะเข้ามาเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาทำให้เป็นเหมือนเขาเรียกว่า ศูนย์รวมนะของ ความอิสระหรือว่าเขาเรียกว่าอธิปไตยเนาะที่ทุกคนสามารถออกไอเดียได้นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะซึ่งเขาโหวตเหมือนโหวตฆ่าตัวเองเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่งของ Binance นะครับก็ Binance US นะมีการเข้าไปซื้อบริษัท Voyager Digital นะครับ Asset ก็ประมาณ1 billion หรือว่าประมาณ 1,000 ล้านเหรียญนะครับตัวเลขกลมๆเลยรู้สึกว่าจะ 1,000 ล้านเหรียญแต่ถ้ามีเศษๆหน่อยจะรู้สึกจะ1022นะฮะพันล้านนี่ นะครับก็เข้าไปซื้อละอันนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าการ move อีกครั้งหนึ่งนะครับของ Binance ที่น่าสนใจเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่อง FUD ใช่ไหมเรื่อง FUD ของ ตัว Binance เองนะครับที่เขาบอกว่ามีการฟอกเงินเกิดขึ้นนะครับจากทางฝั่งสหรัฐใช่ไหมที่มีการประโคมข่าวเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีคนถอนเงินจาก Binance เยอะมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าจะเป็นกลยุทธ์ของ CZ หรือเปล่าที่เขาเข้าไป take บริษัทอื่นเลยเพื่อที่จะ show off นะว่า ตัวบริษัทเองเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มปริมาณคนที่ทำงานหรือพนักงานเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมอีก2เท่าด้วยนะครับคราวนี้นอกจาก Binance US เนี่ยก็จะมีทางฝั่งของ Binance ใหญ่นะครับที่ Binance Global เนี่ยที่เข้าไปซื้อกิจการ Tokocrypto นะครับซึ่งเป็นกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซียนะฮะแล้วก็หลังจากที่เข้าไป take เนี่ยเขาจะมีการปรับลดพนักงานนะกว่า 58% เลยนะฮะนี่ก็เป็นข่าว ทางฝั่งของสยามบล็อกเชนนะครับก็อ่ะให้เครดิตทางสยามบล็อกเชนด้วยนะครับคราวนี้ อันนี้ก็เป็นการ move อีกครั้งหนึ่งเลยนะว่าการขยายตลาดมาในฝั่งของเอเชียเนี่ย น่าจะเป็นกลยุทธ์ถัดไปนะครับของ Binance ก็เดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันนะฮะนอกจากนั้นนะครับบอลโลกใช่ไหมจบไปละอาร์เจนตินาเนาะได้แชมป์โลกใช่ไหมครับแต่ทางฝั่งของอาร์เจนตินา fan token หรือว่า ARG เนี่ยร่วงลงมายับเลยนะกว่า 50% แม้ว่าอาร์เจนตินาจะชนะไปแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนคนเลิกกันละเลิกโฟกัสเรื่องนี้นะครับแล้วจุด peak มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวผมนะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันก็ได้นิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง ARG ใช่ไหม ไม่ได้มอนิเตอร์เลยนะครับว่าเขาเทรดกันยังไงบ้างนะนี่ ก็ที่จริงเนี่ยก่อนหน้านี้รูดลงมาเยอะนะครับแล้วก็พอเกิดบอลโลกเนี่ยพุ่งขึ้นไป ประมาณกี่เท่าอ่ะ3เท่าเลยนะ3เท่า 2-3 เท่า 2 เท่ากว่านะครับ ตอนนี้ก็โดนเทขายลงมายับเลยนะครับรูดลงมาจนหายไปประมาณเกือบเกิน 50% นะฮะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ วางความเสี่ยงกันให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เทรด ARG นะครับ คราวนี้มาดูกันถึงเรื่องการวิเคราะห์BTC Price นิดหนึ่งว่าในภาพ week ในภาพรวมเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับanalysis อันเนี้ยจากทางฝั่ง Cointelegraph นะฮะเขาก็บอกว่าใน1 hour เนี่ยเราไม่ต้องดูเรามัน dip ลงมาร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วตอนนี้มันมีการดีดกลับขึ้นมาละเมื่อกี้อัปเดตให้เพื่อนดูreal time นิดนึงตอนนี้9โมงครึ่งนะดีดกลับขึ้นมาประมาณ เกือบ 2%นะ ETH นะครับ ก็ถ้าเกิดในภาพ day เนี่ย มันดีดกลับขึ้นมายืนเหนือ 167 เนี่ย อันเนี้ยน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นมาที่ตัวเลขที่เรามองไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คราวนี้เขาบอกภาพ1ชั่วโมงเนี่ยมันลงมากองกองอยู่ด้านล่างใช่ไหม แต่ในภาพอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นภาพ day หรือเปล่านะครับ ก็มีโซนที่เป็นโซนแนวรับค่อนข้างสำคัญเลยเดี๋ยวผม zoom in ให้เพื่อนดู นะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น บิตคอยนะ ใช่บิตคอยแป๊บนึงนะครับ11เลย ที่เขาพอตให้ดูนะ115นะฮะ อันนี้ก็เป็นโซนที่มันเคยเบรกขึ้นมาก่อนหน้านี้ซึ่งตอนช่วง breakout ตรงนี้เป็นช่วงที่เบรกแล้ว bull run ขึ้นมา มาช่วง peak ที่สุดอะนะครับ รู้สึกวันนี้จะเป็นภาพ week หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ คราวนี้มันทะลุ test ตัวแนวรับก่อนหน้านี้ลงมาละที่ 19,000กว่านะฮะ อันนี้หลายๆคนน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ทะลุลงมาละ ซึ่งแนวรับถัดไปที่เขาวิเคราะห์ไว้คือ 115 นะครับ อันนี้เป็นโซนสะสมเหมือนกันอีกโซนหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันโซนนี้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นโซนที่ค่อนข้างสำคัญเลย แล้วเราก็มีการวิเคราะห์ wave ไปด้วยว่าแถวๆนั้นเนี่ยน่าจะจบในฝั่งของ bottom รอบนี้นะครับ คราวนี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ อีกแบบหนึ่งเหมือนกันที่ภาพสั้นเข้ามาเนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะภาพ day นะครับ ก็เบรกทะลุแถวๆประมาณ119 ลงมา ตอนนี้อยู่แถวภาพ168ที่เบรกลงมาเมื่อวันก่อนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะภาพชั่วโมงพูดผิด 4 ชั่วโมง นี่ 4 ชั่วโมงนะครับ dip ทะลุลงมาละ ตอนนี้ถ้าเกิดมันกลับไปยืนได้เนี่ย ผมว่าขาเนี้ยจะเป็นขาหนึ่งใหม่ นะฮะ แล้วก็ย่อ2นะครับ แล้วเราก็มาเทรดฝั่ง ในการ bet แถวๆนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันเบรกแถวๆนี้ไปก็stop loss ไปประมาณนั้นนะครับ ซึ่งการเทรดก็จะประมาณนี้เราก็ต้อง bet กับเขาเรียกว่าทฤษฎีหรือว่าเกณฑ์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ ถ้ามันเป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยจะ let profit run ได้ make กำไรได้นะครับ การเทรดก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ คราวนี้ในฝั่งของ Grayscale Investment BTC นะ Premium เนี่ยมัน dip ลงมาค่อนข้างเยอะเลย เมื่อเทียบกับตัว price ราคาตลาดตอนนี้ นะครับ ก็คือ drop ลงมา อันนี้อาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน ส่วนตัวผมก็จะซื้อ BTC เลียวไปเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องไปซื้อ GBTC นะครับ มันก็จะเหมือนเราไปซื้อ ตั๋วแลกเงินอีกทีนึงอะนะฮะก็แล้วแต่มุมมองคนแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็มาแชร์กันเนาะแล้ว ในฝั่งของข่าวนะครับแล้วก็ในฝั่งของกราฟเทคนิคนะครับที่ตอนนี้ กำลังดีดตัวกลับขึ้นมาเลยดูเดือดเลยนะฮะก็บวกขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเลยถ้าเกิดเพื่อนๆที่เทรดฝั่ง long นะ ในภาพ day ตรงนี้ถ้ากลับขึ้นมายืนแถวประมาณ1167เหนือจากนี้ได้ก็ถือว่าจะโอเคเลยเพราะว่าจะมีแรงกลับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ก็มาแชร์กันมานี้หวังจะเป็นประโยชน์กันครับและสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Binance นะที่เข้าไป take บริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นใน US นะ Voyager นะครับแล้วก็ในอินโดนีเซียด้วยนะครับ Tokocrypto นะครับก็ถือว่าเป็นการ move อีกครั้งหนึ่งเลยนะแล้วก็ในฝั่งของบ้านเรานะ Central เนี่ยจะมีการจัดนะครับเขาดาวปีใหม่นะฮะเพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ลองไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมแล้วกันซึ่งเขาทุ่มเงินกว่า500ล้านเลยถ้าใครได้ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ